สวัสดีครับ ThaiTime Channel มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโหบ้านหลังนี้นะครับ จะเรียกว่าทรงอะไรดีฮะทรงปั้นหยา ทรงจั่วหักมุก ประยุกต์แล้วกันครับคล้ายๆก้ำกึ่งครับนี่ฮะ ถ้านับจากซุ้มศาลานะ3 เมตรเมตร50อันนี้อีก5 เมตรกว้างลง5 เมตรตรงกลาง7 เมตร7 17 20 21 เมตร50ตั้งแต่หัวมุมศาลาครับ ไปถึงนู้นเลยฮะหัวมุมบ้านฝั่งนู้นตรงซุ้มบันไดฮะ21 เมตร50แต่จริงๆอย่างนี้ครับตัดตรงนั้นออกไปเลยครับตรงซุ้มศาลา ทางเชื่อมเมตร50ศาลา3 เมตร นะฮะก็จะเหลือตรง17 เมตรครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ตรงซุ้มบันไดเนี่ยไปซุ้มบันไดฝั่งครับ17 เมตร แบ่งอย่างนี้ครับท่านผู้ชมช่วงนี้5 เมตร ฝั่งนู้น5 เมตรตรงกลาง2 เสาระหว่าง2 เสานี้7 เมตรครับโอ้โหใหญ่จริงๆฮะบ้านของ น้องน้ำผึ้งครับในจังหวัดนี่ฮะ จังหวัด นครสวรรค์ครับโอ้โหเสาหน้า6เสาใหญ่ ต่ำๆนะฮะหลังนี้ต่ำประมาณสัก50-60 เซน นะเดี๋ยวเราดูข้างบ้านนิดหนึ่ง นี่คือบ้านของ ในจังหวัดนครสวรรค์วันนี้อีกวันหนึ่งที่ ThaiTime Channel มาฝากครับที่ฝ้าเพดานแบบแนวเรียบ แต่เราดูตัวบ้านก่อน อันนี้ด้านหน้าทำเป็น ระเบียงนั่งเล่นด้านข้างทำเป็นลูกกรงครับฝั่งนี้ ฝาเป็นฝาปะกลครับ ก็เรียกคล้ายๆฝาเฟียมนะฮะนี่ หลังคาตรงนี้จะมีซ้อนอยู่ด้วยและทำมุมเหลี่ยมหลบขอโทษนะทำมุกนะทำมุกออกมาหนึ่งมุกออกมาประมาณ50 เซน นะฝั่งนี้50 เซนครับ นี่ช่วงด้านหลังครับ นะบางส่วนเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะอยู่ที่ประมาณ90นะประมาณ 90% ยังไม่ได้ลงสีครบสมบูรณ์แบบยังไม่ได้ขัดพื้น ใส่หน้าต่างไว้แล้วหน้าต่างเป็นหน้าต่างแบบ ช่วงบน3ช่วงก็เป็นกระจก ข้างล่างก็เป็นลูกฟัก นะมีประตู2 บาน 3 บานมาข้างหลังเดี๋ยวเราไปสำรวจด้านใน โครงสร้างไม้เต็งตัวเรือนบ้านไม้เนื้อแข็งครับ โครงการบ้านของน้องน้ำผึ้งฮะใหญ่มากครับไม่รู้จะกวาดถ่ายยังไงครับ ก็ดูอย่างที่เห็นนะกันอันนี้ด้านหลังฮะ จั่วประยุกต์นะฮะผมว่าน่าจะเป็นจั่วประยุกต์มากกว่า นี่ฮะ โอ้โหกว้างมากครับ17 เมตรตั้งแต่มุมด้านหลังครับฝั่งนู้นมาตรงนี้ครับ แต่ถ้ามุกยื่นอีกฝั่งละ50 เซนฝั่งนู้น50 50อันนี้คือส่วนมุกยื่นครับ ฝั่งละ50 เซนแต่ถ้ารวมทาง ตัวเชื่อมศาลาเนี่ยศาลาตรงนี้3 เมตรตัวเชื่อมเมตร50โหใหญ่จริงครับท่านผู้ชม มันยังไม่แล้วเสร็จก็อย่าว่านะฮะ ก็อยากให้ดูฮะ ผมเดินช้าๆบรรยายไปด้วยครับ ไม่ต้องละเอียดนะครับไม่ต้องบรรยายละเอียดให้ดูความสวยงาม ตัว พนักพิงก็แกะล่องลายทรงโค้ง สวยงามช่วงล่างก็ใส่ลูกกรงให้เรียบร้อยครับกันเด็กร่วง แกะลายแกะล่องฮะนี่คือทางซุ้ม บันไดขึ้นได้สองฝั่งครับซ้ายขวาก็ได้นี่ฮะซุ้มบันได นี่บันได3ขั้นบันไดความสูงอยู่ประมาณ 60-70 เซนตรงนี้ท่านผู้ชม ผมว่าอาจจะไม่ถึง60นะโอเคครับขึ้นมาข้างบนครับ บันได3ขั้นนะครับมีราวจับเรียบร้อย ขึ้นมาถึงนี้เดี๋ยวผมฝาดไปตรงนู้นหน่อย มองไปทางด้านซ้ายนี่ซุ้มศาลา ศาลานี้3x3นะครับท่านผู้ชมตัวเชื่อมนั้นไม่น่า10แต่ว่าลึกอ่ะ3 เมตร3 เมตรคูณ3 เมตรซุ้มศาลาครับเดี๋ยวเรามาเดินสำรวจซุ้มศาลานิดนึง นี่ฮะฝ้าเพดานกาตีฮะยังไม่แล้วเสร็จแต่ให้ดูบางส่วนนี่ครับบางใบหลุมไม่ลึกมากครับประมาณ10 เซน15 12 เซนความลึกของหลุม ผมยืนจากซุ้มศาลาตรงนี้นะครับ มุมสุดเลยไปโน่น21 เมตร 50แต่ผมจะตัดเอาเฉพาะช่วงนี้ครับช่วงตัวเรือนบ้าน เนี่ยช่วงตัวเรือนบ้านนะฮะให้ดู ถ้าช่วงตัวเรือนบ้านจากตรงนี้ไปก็ตัดแล้วก็เหลือ17 เมตรครับ ผม ความลึกเนี่ย3 เมตรนะ แต่จากตรงเนี้ยมุมตัวเชื่อมของศาลาไปโน่น17 เมตร แบ่งเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมผมแบ่งให้ดูนะฮะแบ่งเป็นโซนเลย2เสาระหว่างเสา2เสานี้ก็คือ5 เมตร ระหว่างเสานู้นกับเสานู้นก็คือ7 เมตรอนุกว้างเสากลางระหว่างเสา2เสา2เสาสุดท้ายอ่ะ3เสาสุดท้ายอันนี้คือ5 เมตร5บวก5เป็น10รวมกับอีก7เป็น17ลึก3 เมตรฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบอย่างนี้ครับบางใบให้ท่านผู้ชมดู ยังไม่แล้วเสร็จอย่าว่า นี่คือฝ้าเพดานแล้วก็มานั่งเนี่ยก็จะทำมาช่วงด้านหน้าหันหน้าหาตัวบ้านครับแล้วก็แต่ละช่วงก็จะเว้นทำโต๊ะให้อเนกประสงค์ วางข้าวของข้างล่างวางข้างบนก็คือพวกคงกาแฟ เป็นช่วงๆฮะทำแบบนี้สามสาระแต่ด้านข้างก็ทำลูกกรง อันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะท่านผู้ชมอย่าว่านะครับอ่ะมาดูห้องแรกเลยครับ ห้องนี้ครับ ห้องสุดท้าย ประตูเป็นประตูบานเลื่อน เพื่อนๆอาจจะสงสัยผมให้ดูนะฮะเวลาเขายกก็ยกเป็นช่วงๆฮะนี่ก็จะแยกตรงนี้ฮะนี่คือวางชิดไว้ เวลายกก็คือแยกออกไปเป็นหลังออกไป โหบ้านหลังนี้ใช้รถถึง ไม่ต่ำกว่า โอ้โห7 คันรถครับขน7 คันรถครับ7 เที่ยวอ่ะ อาจจะไปออง มาดูข้างในห้องครับ ห้องนี้ก็คือ3 เมตรคูณ3 เมตร 50นะขอโทษ3 เมตร 50คูณจริงๆมัน5 เมตร แต่ว่าเขาทำมุกยื่นออกไปอีก50 เซนเห็นไหมฮะท่านผู้ชมตรงหัวมุมก็คือยื่นออกจากตัวคานบ้านอะ ไป50 เซนก็เรียกว่ามุกยื่นอีก50 เซนเอาเป็นว่า3 เมตร 50คูณ5 เมตร 50เมื่อมันยืดออกไปอย่างนั้นครับ นี่ครับฝ้าเพดาน นะไฟเฟยยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ทำครับแล้วหน้าต่างของเขาน่ะทำอย่างนี้ท่านผู้ชมช่องละบาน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 บาน นี่ฮะลักษณะการทำ แล้วก็มีประตูสไลด์เปิดไปห้องเก็บของด้วยมีห้องเก็บของด้วยนะฮะ นี่สไลด์ได้ประตูสไลด์เดี๋ยวเราออกไปทางเดิมฮะเดี๋ยวเราไปเข้าทาง ห้อง สำรวจห้อง ห้องนี้ก็คือห้องน่าจะเป็นห้องเก็บของมีประตูเปิดไปด้านหลังครับท่านผู้ชม หรือว่าเป็นตัวเชื่อมอะไรสักอย่างนะครับ นี่ฮะ อาจจะเป็นห้องเก็บของห้องแต่งตัวแล้วแต่อันนี้ไม่มั่นใจครับ แต่เราทำห้องอะไรก็ได้เรื่องของสิทธิคนเป็นของเจ้าของบ้านครับฝ้าเพดานแนวเรียบฝาบ้านมาตีแบบแนวตรงครับห้องที่1ไปแล้วห้องที่2ไปแล้วห้องเก็บของห้องที่3ทำเป็นห้องรับแขกนี่ นะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะยังไม่ได้กัดพื้น ตีฝาบ้านก็ตีแบบแนวตรงนะครับนี่มันไม่กัดพื้นมีประตูสไลด์ไปข้างหลังด้วย มุมมืดโอเคครับสว่างแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชมห้องนี้ก็คือ5 เมตร 50นี่ฮะ ช่วงกลางมัน7 เมตรใช่ไหมครับท่านผู้ชมพอเขาตัดออกไปเมตร 50เป็นตัวห้องเก็บของหรือว่าห้องช่างตัวเชื่อมและแต่ลูกค้าก็กลายเป็น5 เมตร 50ครับห้องกลางเป็นห้องรับแขกครับ หน้าต่างเป็นหน้าต่างสไลด์เราออกจากห้องรับแขกครับ มาเข้าห้องนี้เลยครับ นี่คือช่วงด้านหน้าบ้านนะฮะท่านผู้ชมก็มีหน้าต่างสไลด์หมด แม้หน้าต่างสไลด์หมดแต่ก็ยังไม่ใส่กระจกแค่นั้นเองยังไม่ใส่ตัวจับ นี่ฮะทีนี้เราก็ไปก้าวไปในห้องนี้ห้องนอนที่2ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมก็อย่างที่ผมบอกนะครับมัน5 เมตรนะฮะ กับ3 เมตร 50ปริมาณความกว้างแต่เขาทำมุกยื่นนะท่านผู้ชม ผมให้ดูนะนี่การตีฝาบ้านก็ตีแบบแนวตรงกรุนอกตั้งกรุในครับแล้วก็ยืดไปอีก50 เซนตรงนั้นนะฮะเป็น3 เมตร 50คูณ5 เมตร 50นะนี่ฮะฝ้าเพดาน ครับนี่คือบ้านทรงจั่วประยุกต์แล้วกันครับท่านผู้ชมมีประตูเปิดไปด้านหลังที่ผมพูดว่าอย่างนี้เพราะว่า คล้ายๆกับ ปั้นหยา เอาเป็นว่าจั่วประยุกต์แล้วกัน นะหลังนี้หน้ากว้างนะครับ17 เมตรครับไม่รวมตัวเชื่อมศาลาครับอีก4 เมตร 50นะ17 เมตรจากที่เสาเนี้ยผมยืนไป17 เมตรแบ่งเป็นฝั่งนู้น5 เมตรฝั่งนี้5 เมตรตรงกลาง7 เมตรแต่ว่าตรงกลาง7 เมตรตัดไปเมตรไม่น่า10กลายเป็น ห้องเก็บของหรือว่าห้องอะไรทักอย่างหนึ่งครับแล้วแต่ลูกค้านี่คือ ซุ้มศาลาที่ผมยืนตรงนี้ตั้งแต่ผมยืนไปตรงนี้ก็คือ4 เมตร 50เป็นซุ้มศาลาจริงๆก็คือ3 เมตรคูณ3 เมตร โอเคครับนี่คือบ้านของ สุวรรณค้าไม้ในจังหวัดนครสวรรค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ